สวัสดีค่ะศิ luxsicayoga นะคะ วันนี้ก็เป็นวิดีโอที่ สาม แล้วนะคะ ของซีรีส์โยคะ Mindfulness นะคะสำหรับวิดีโอนี้เราก็จะมาฝึกท่า split นะคะ หรือว่าhanumansana เพิ่มขึ้นมาจากใน sequence ของวิดีโอที่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นจะอยากให้สาวๆนะคะ เตรียมบล็อกนะคะโยคะมาฝึกด้วย สอง อันอย่างน้อยๆนะคะ วันนี้ หรือว่าถ้าใครยังไม่มีบล็อกโยคะนะคะ สามารถหาหนังสือเล่มหนาๆได้นะคะ เอามา สอง เล่มด้วยกันเนาะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ เราไปฝึกกันเลยค่ะ เริ่มจากท่าปรับลมหายใจกันก่อนนะคะ มือซ้ายอยู่ที่อก มือขวาแตะเอาไว้ที่ท้อง ห้ารอบหายใจ หายใจเข้าท้องพอง ออกท้องยุบค่ะ หลับตาลงช้าๆ หายใจเข้านะคะ ส่งลมหายใจผ่านคอ อก มาที่ท้อง หายใจออก ท้องยุบลง อกยุบตามค่ะ นับหนึ่ง หายใจเข้าค่ะ ออกสบายๆ นึกถึงเวลาเรายกฝาหม้อน้ำขึ้นมานะคะ ควันค่อยๆลอยออกมาช้าๆ นับสอง หายใจเข้า เป็นสายหมอกบางๆ ยาวๆ หายใจออก เป็นไอน้ำที่ลอยขึ้นมาค่ะ เวลาเราเปิดฝาหม้อ สาม สองรอบนะคะ เข้า ออก นับสี่ เข้า ออก นับห้า ลืมตาช้าๆนะคะ มือนะคะ เปลี่ยนมาจับไว้ที่ซี่โครง จะหายใจแบบอุชชายีนะคะ ล็อกหน้าท้องด้านล่างไว้ มีเฉพาะช่วงซี่โครงนะคะ ที่ขยายเข้าออก ตามรอบลมหายใจของเราเท่านั้น หายใจเข้าค่ะ ซี่โครงขยายช้าๆ ล็อกหน้าท้องไว้ หายใจออก ลดลง เข้าค่ะ ออก นับสอง เข้า ออก นับสาม เข้าค่ะ ออก นับสี เข้า สุดท้ายแล้วออก นับห้า โอเคค่ะ มือประสานกันไว้ หายใจเข้ายืดแขนขึ้นด้านบน ผลักฝ่ามือขึ้นไป กดคอลงค่ะ นับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ลดมือลงช้าๆ พร้อมกับยืดศีรษะกลับมาที่เดิมนะคะ เปิดลำตัวไปทางด้านขวา แขนซ้ายแตะที่หัวเข่าค่ะ หายใจออก หนึ่ง สอง สาม หายใจเข้ากลับมาตรงกลาง หายใจออกสลับข้างค่ะ ไปทางซ้าย หนึ่ง สอง สาม หายใจเข้ากลับมาหน้าตรงค่ะ ยืดขาทั้งสองข้างนะคะ ไปด้านหน้าเลย พับนะคะ ขาขวาเข้ามาชิดตัว ขาซ้ายยืดไปก่อน กระดกปลายเท้าเข้ามาหาหน้าแข้งนะคะ เราจะทำการยืดพับตัวลงไป หายใจเข้าค่ะ ยืดแขนขึ้น ออก โน้มตัวไปด้านหน้า มือแตะพื้นแล้ว ดึงลำตัวกลับมาแบบนี้ หายใจเข้ายืดขึ้นค่ะ หายใจออก นับสอง หายใจเข้าค่ะ ตามองตามมือไปนะคะ กลับมา นับสาม หายใจเข้า และออก นับสี่ หายใจเข้า ออก นับห้า รอบสุดท้ายนะคะ เราจะค้างท่า หายใจเข้าและออกมือวางลงไปนะคะ ลดหัวไหล่ลงมาสบายๆ กระดกปลายเท้าค้างท่าไว้ อย่าลืมนะคะ ทุกลมหายใจเข้าเรายืดหลัง หายใจออกเรากดหน้าท้องลงไป นับหนึ่ง ออก นับสอง เข้า นับสาม นับสี่ ห้า ลองไต่มือไปดูนะคะ สามารถเอื้อมไปจับปลายเท้าได้หรือไม่ ถ้าไม่ได้นะคะ งอเข่าเข้ามาหาลำตัวเล็กน้อย มือประสานไว้ด้านหน้าแล้วลากนะคะ เข่าเข้ามาให้ชิดอก หายใจเข้ายืดอกตรง นั่งให้เต็มก้นนะคะ หายใจออกแล้วยืดขาออกไป นับหนึ่ง เข้ายืดอก ออกยืดขา นับสอง เข้ายืดอก ออกยืดขา นับสาม เข้ายืดอก ออกยืดขา นับสี่ เข้ายืดอก ออกยืดขา นับห้า เราจะค้างท่าไว้นะคะ พ้อยปลายเท้า เลื่อนมือมาจับที่ข้อเท้าหรือว่าที่น่อง ดึงนะคะ หัวเข่าให้ใกล้อกมากขึ้น นับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วคลายนะคะ ฝ่าเท้ามาใส่ไว้ที่ข้อศอกนะคะ ด้านขวา มือประสานกัน ข้อศอกซ้ายนะคะ โอบหัวเข่าไว้ หายใจเข้ายืดตัว หายใจออกดึงขาเข้าหาอก เข้ายืดตัว ออกดึง สอง สาม ทุกลมหายใจออกดึงเข้ามาทีละนิดทีละหน่อยค่ะ สี่ ห้า คลายออกช้าๆนะคะ มือขวานะคะ พลิกไปจับหลังเท้าซ้ายแบบนี้นะคะ ส่วนมือซ้ายจับด้านข้างใต้ของหัวเข่าซ้าย ยกขึ้นมาที่ไหล่ ท่านี้นะคะ มือซ้ายวาดออกไปวางด้านข้างนะคะ แล้วเรากดสะโพกซ้ายลงไปให้ติดพื้นนะคะ ค่อยๆนะ ห้ารอบด้วยกันค่ะ เราจะยืดหดขา หายใจเข้ายืดตัวนิดนึง ยืดอก หายใจออกค่ะ ยืดขาออกไปด้านข้าง เอาเท่าที่ไหวนะคะ เข้า ออก เอาที่พอตึงๆ แต่ยังรู้สึกสบายอยู่ เข้า ออก สามและอีกสองรอบ เข้า ออก สุดท้าย หายใจเข้า และหายใจออก ยืดขาไปค่ะ มองรอบไปนะคะ แขนขวา ชี้ปลายเท้าขึ้นด้านบน ข้างท่า หนึ่ง สอง สา ม สี่ ห้า หายใจออกกลับลงมา จำได้ไหมคะ อย่าเพิ่งวางขานะคะ หนีบขาเอาไว้ที่หัวไหล่ก่อนนะ ยืดขาขวาออกไปด้านหน้า มือทั้งสองข้างวางใกล้ มือทั้งสองข้างวางใกล้สะโพกของเรานะคะ หนีบเอาไว้แน่นๆ พร้อมแล้วหายใจเข้ายกสะโพกลอย ออกวาง นับหนึ่ง ขอสามรอบค่ะ ขึ้น นับสอง แล้วลง ขึ้น สาม ทีนี้รอบที่สี่เนี่ย สิจะลด ทีนี้รอบที่สี่นะคะ จะทดลองยกขาขวาให้ลอยขึ้นนะคะ หายใจเข้ายืด แขนให้ตึง ยกสะโพกลอย หายใจออกดึงขาเข้ามาหาตัวเล็กน้อย แล้วพอยเท้าขวาออกไป ยกให้ลอยจากพื้นนับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า วาง เป็นยังไงคะ ท้าทายนิดนึงเนาะ โอเค สลับข้างกัน ยืดขาขวาไปด้านหน้านะคะ พับขาซ้ายเข้ามาติดตัว ทำอีกข้างหนึ่งเนาะ หายใจเข้าค่ะ ยืดแขน หายใจออก มือแตะที่พื้น ยืดลำตัวกลับมา เข้าค่ะ ยืดแขน ตามองมือ ออกมือแตะพื้น หดตัวกลับมา เข้า ออก นับสาม เข้า ออก นับสี่ เข้า ออก นับห้า สุดท้ายหายใจเข้า ออก มือวางค่ะ สบายๆ หายใจเข้ายืดอก ออก นับหนึ่ง เข้า อย่าลืมนะคะ ทุกลมหายใจออก กดหน้าท้องใกล้ต้นขาเข้าไปทีละนิดทีละหน่อย สาม สี่ ห้า ขยับนะคะ เท้าเข้ามาใกล้ตัวนิดนึง โดยการงอเข่า มือทั้งสองไปประสานที่หน้าฝ่าเท้า หายใจเข้าแล้วยืดตัวดึงเท้าเข้ามาชิดอกนะคะ หรือว่าหัวเข่าชิดอกไว้ หายใจออกค่อยๆค่ะ ยกส้นเท้าลอย นับหนึ่ง เข้ายืดอก ออกพอยนับสอง เข้ายืดอก ออกพอยนับสาม เข้ายืดอก นับสี่ ห้า เลื่อนมือนะคะ มาจับที่ข้อเท้าหรือน่อง หายใจเข้ายืดอก หายใจออกดึงเข่าใกล้ลำตัวนิดนึงค่ะ เก็บข้อศอกเก็บไหล่ลงมา ค้างท่าไว้นับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า คลายนะคะ หัวเข่าอยู่ในข้อศอก ฝ่าเท้าอยู่ในข้อศอกด้านซ้ายอีกข้างหนึ่ง มือประสานหายใจเข้ายืดอก หายใจออกดึงขาเข้าหาลำตัวนับหนึ่ง เข้ายืด ออกดึง สอง สาม สี่ ห้า ต่อไปนะคะ เราจะยืดขาขึ้นแล้ว คลายมือ มือซ้ายจับหลังเท้าขวา มือขวาเอื้อมไปจับข้างใต้ ยกขึ้นมาหนีบ แล้วเปิดตัวออกไปด้านข้าง ขออนุญาตสิขยับให้ดูนิดนึงนะคะ โอเค พร้อมแล้วนะ หายใจเข้าค่ะ ยืดตัวนิดนึง หายใจออก ยืดขา อย่าลืมนะคะ กดสะโพกทั้งสองข้างให้ลงมานั่งที่พื้นได้ เข้าค่ะ ออก เข้ายืดอก ออกยืดขา สาม เข้ายืดอก ออกยืดขา ทุกครั้งที่เรายืดออกไปขาเราจะยืดออกไปได้อีกนิดนึง นิดนึง เข้ายืดอก ออกยืดขา โอเค นับห้าสุดท้ายแล้วนะคะ ยืดขาของเรา พอยเท้าขึ้นไป ศีรษะลอดนะ ค้างท่าไว้นับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า กลับลงมา ยังคงหนีบไว้เหมือนเดิมนะคะ ยืดขาซ้ายไปด้านหน้า มือวางข้างสะโพกเลย พร้อมแล้วหายใจเข้ายกสะโพกลอย หนึ่ง ลง เข้าขึ้น ออกลงนับสอง และขึ้น สาม ท่าต่อไปเราจะค้างท่าไว้นะคะ ยกสะโพกลอย ค่อยๆยก ขาซ้ายลอยตาม นับหนึ่ง พอยเท้า สอง สาม สี่ ห้า โอเค กลับลงมานะคะ ต่อไปค่ะ วางมือนะคะ ใต้หัวไหล่ หัวเข่า ใต้สะโพก เรามาบริหารข้อมือนิดนึง หมุนนิ้วมือทั้งสิบนะคะ เข้าหาลำตัว หายใจออกแล้วถอยสะโพกไปด้านหลัง ยืดแบบนี้นับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หายใจเข้ากลับมา หายใจออกค่ะ หลังมือนะคะ วางลงไปทั้งสองข้าง เลื่อนลำตัวไปด้านหน้าเล็กน้อย ค้างท่าไว้นับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า คลายค่ะ กลับมาค่ะ ยกเข่าลอยนะคะ ค้างท่าเอาไว้นับหนึ่งถึงสิบเลย สอง สาม สี่ ห้า เก่งหน้าท้อง หก เจ็ด แปด เก้า สิบ หายใจออกช้าๆ ดันลำตัวไปด้านหลังนะคะ หัวเข่าใกล้อกแล้วค่อยๆยืดน่อง ยืดขาทิ้งศีรษะสบาย อยู่ในท่า downward facing dog ปรับ alignment ของตัวเองนะคะ ให้เรารู้สึกว่าถ้าเรายืดลงไปแล้วเนี่ย เราจะรู้สึกตึงที่บริเวณต้นขานะคะ ด้านใน ลงไปถึงส้นเท้า ความห่างของเท้าสองข้างเท่ากับสะโพกของเราเลย มือก็เช่นกันนะคะ ความห่างเท่ากับช่วงไหล่ของเรา ทิ้งศีรษะสบาย ห้ารอบลมหายใจนับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ขยับเท้าทั้งสองข้างเข้ามาชิดกันนะคะ หายใจเข้าเรายืดขาขวาขึ้นไปด้านบน ไม่เปิดสะโพกแบบนี้ คว่ำสะโพกไว้ พับเข่าเข้ามานะคะ ใกล้กับปลายจมูกของเรา แล้ววางไว้ใกล้กับมือขวาด้านหน้า สังเกตขาซ้ายด้านหลังตึงนะคะ เราลองวางอกเอาไว้ที่ต้นขา ปล่อยมือ ถ้าไม่ล้มแล้วค่อยๆหายใจเข้ายืดลำตัวขึ้นค่ะ ยืดแขนขึ้นมา ยืดขาด้านหน้าตึง หายใจออกเราจะงอเข่าซ้ายนะคะ ลงไปแตะพื้นแบบนี้ นับหนึ่ง เข้ายืดให้ตึงค่ะ หายใจออกงอเข่าแตะพื้น ช้าๆ นับสอง ให้ลมสัมผัส ให้ลมหายใจสัมพันธ์กับการเคลื่อนไหว เข้า ออก นับสาม เข้า ออก นับสี่ เข้า ออก นับห้า ยืดขาหลังให้ตึงนะคะ กดสะโพกเราลงไป ให้ขาข้างหน้าเราขนานกับพื้น ถ้ารู้สึกว่าหัวเข่าเราเลยส้นเท้าขยับเข้ากลับมานิดนึงแบบนี้ค่ะ ค้างเอาไว้ที่ท่านักรบหนึ่งนับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หายใจออกค่อยๆลดมือ ลดเข่าซ้ายลงไปวางนะคะ ลดสะโพกลงมา ทีนี้เราขยับเท้าข้างหน้าเข้ามาใกล้ตัวนิดนึงนะคะ หายใจออกแล้วค่อยๆลองหย่อนสะโพกลงไป ให้รู้สึกเหมือนว่ามีน้ำหนักถ่วงลงมาตรงกลางนะคะ มือวางไว้ที่หัวเข่าขวาสบายๆ ถ้าเราเจ็บเข่าซ้ายที่วางอยู่ ให้พับเสื่อเข้ามาแบบนี้ แล้ววางหัวเข่าลงไป มันจะรู้สึกนุ่มขึ้นนะคะ ช่วยเซฟเข่าเรามากขึ้น อ่ะ นับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า คลายนะคะ ถอยสะโพกค่ะ ไปด้านหลัง เปิดเท้าขวาขึ้นมา แล้วยืดไปด้านหน้านะคะ โดยการแกว่งแบบนี้ เล็กน้อย โอเค หายใจเข้าเรายืดอก หายใจออกเรากดหน้าท้อง เหมือนตอนที่ทำท่าพับตัวเลยนะคะ ทิ้งศีรษะสบายค่ะ ตามองไปที่พื้นด้านล่าง นับหนึ่ง ทุกลมหายใจออกเรากดหน้าท้องลงไป นับสอง ทุกลมหายใจเข้าให้เรารู้สึกว่าหลังเรายืดลงไปได้อีก เหมือนกับว่าหน้าผากของเรานะคะ จะลงไปแตะกับฝ่าเท้าเราได้ สาม สี่ ห้า หายใจเข้าค่ะ ยืดลำตัวกลับขึ้นมา ทีนี้ให้สาวๆเอาบล็อกนะคะ มาอยู่ข้างๆตัวของเรานะคะ ในแนวสูงของบล็อกที่สุดแบบนี้ก่อน ตั้งบล็อกทั้งสองข้างไว้นะคะ แล้วมือของเราวางลงไปด้านบน ค่อยๆนะคะ สไลด์เท้าของเรา เท้าขวาไปด้านหน้า ให้เรารู้สึกพอตึงๆ สำคัญคือว่าเมื่อสไลด์ไปแล้วตัวเราจะยืดตรงได้ตรงกลางของเท้าทั้งสองข้างแบบนี้ ตัวจะไม่โน้มไปด้านหน้าอีกแล้วนะคะ อยู่ตรงกลางเนาะ โอเค แล้วค่อยๆค่ะ ตั้งปลายเท้าซ้าย ยกหัวเข่าลอย สไลด์ลงไปได้อีกเล็กน้อย อ่า สังเกตนะ แขนของเราเริ่มงอเมื่อไหร่ ให้เราเปลี่ยนด้านของบล็อกนะคะ เป็นอีกด้านหนึ่งนะคะ อ่า นี่คือระดับกลางของบล็อก โอเค ถ้าเรารู้สึกว่า อืม เรายังสไลด์ไปได้อีกนิดนึง ค่อยๆสไลด์เท้าไปด้านหน้าก่อนนะคะ สำหรับใครที่รู้สึกว่าวันนี้ตึงแล้วให้ค้างเอาไว้ นับห้ารอบลมหายใจ แต่ใครที่ยังไปได้ต่อนะคะ วางบล็อกลงไปค่ะ ในแนวราบของเขาที่สุดเลยนะคะ แล้วก็สไลด์ไปช้าๆ หายใจเข้ายืดตัวตรง หายใจออกใช้เทคนิคนะคะ repetition ทำซ้ำงอข้อศอก ถ่วงน้ำหนักลงไปตรงกลาง นับหนึ่ง เข้ายืดตรงค่ะ สังเกตข้อศอกสีดีๆนะคะ ออกงอแล้วถ่วงไปตรงกลาง ไม่โน้มไปด้านหน้านะคะ อยู่ตรงกลางนะ เข้าค่ะ ออกนับสาม เข้ายืด ออกนับสี่ เข้ายืด ออกนับห้า ค้างท่าไว้นิดนึง นับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า โอเคค่ะ ยืดแขนตึง โน้มตัวไปด้านหน้า ดึงขากลับเข้ามาใกล้ลำตัวนะคะ แล้วยืดไปด้านหลังเลย โอเค กลับไปที่ท่า downward facing dog กางนิ้วมือนะคะ ทิ้งหน้าอกไปด้านหลัง ทิ้งศีรษะลงด้านล่าง สบายๆค่ะ ห้ารอบลมหายใจ นับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ขยับเท้าสองข้างเข้ามาชิดกันเหมือนเดิม หายใจเข้าค่ะ ยืดเท้าซ้ายขึ้นด้านบน หายใจออก วางเท้าใกล้มือซ้ายด้านหน้า มั่นคงไม่ล้มแล้วหายใจเข้าเรายืดตัวขึ้น ขาซ้ายตึง หายใจออก แตะเข่าขวาลงไปที่พื้น นับหนึ่ง เข้ายืดขึ้น ออก แตะ นับสอง เข้ายืดขึ้น ออก แตะ นับสาม เข้าขึ้น ออก สี่ สุดท้ายแล้วค่ะ เข้าขึ้น ออก ห้า หายใจเข้าค่ะ ยกเข่าลอยขึ้นมา นะคะ ดูให้เข่าของเราขนานพื้น ดันส้นเท้าไปด้านหลัง ค้างไว้นับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า วางเข่าขวาลงไปนะคะ ค่อยๆขยับเท้านะคะ ออกหรือว่าเข้าจนเราสามารถหย่อนสะโพกลงไปได้แบบตึงพอดีพอดีนะ แล้วค้างท่าไว้ค่ะ นับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หายใจออกค่ะ คลายนะคะ ถอยนะคะ สะโพกเราไปด้านหลัง เปิดฝ่าเท้าขึ้นมา ฮึบฮึบ แบบนี้ หายใจเข้ายืดอก ออกกดหน้าท้องลง นับหนึ่ง ตามองลงไปนะคะ ที่พื้นใกล้กับน่องของเรา นับ สอง ทุกลมหายใจออก อกของเราลงไปใกล้ขาได้มากขึ้น นับสาม นับสี่ นับห้า หายใจเข้าค่ะ ยกลำตัวกลับขึ้นมาเล็กน้อย หายใจออกเหมือนเดิมเลยค่ะ เอาบล็อกนะคะ มาตั้ง ด้านที่สูงที่สุดเหมือนเดิมเช่นกัน ยืดเท้าซ้ายของเราไปด้านหน้า จนกระทั่งเรารู้สึกว่าแขนเราเริ่มงอลงไปแล้ว ให้เราวางบล็อกลงไปในด้านข้างนะคะ แบบนี้ มือวางสบายๆนะคะ ยกหัวเข่าขวาด้านหลังแล้วถอยลงไปนิดนึงค่ะ อ่า โอเค ใครที่ตึงแล้วนะคะ ตึงมากๆแล้ววันนี้อยู่ตรงนี้ก่อน ไม่จำเป็นที่จะต้องลงไปลึกกว่านี้ สำหรับคนที่รู้สึกว่ายังได้อีกนิดนึง วางบล็อกลงไปในด้านที่ต่ำที่สุดของเขา วางฝ่ามือสบายๆ ดูด้วยนะคะ ว่าอย่าใช้ข้อมือเรามากเกินไปโดยการหงิกงอนิ้ว นิ้วทุกนิ้วกลางลงไป หายใจเข้ายืดอก ออกงอข้อศอกค่ะ เข้ายืดอก คนที่อยู่บล็อกด้านสูงก็ทำอย่างเดียวกันนะคะ ออกงอข้อศอก เข้ายืด ออกนับสาม เข้ายืด น้ำหนักถ่วงลงไปตรงกลาง นับสี่ เข้ายืด ออกนับห้าค่ะ ค้างท่าไว้นับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หายใจเข้ายืดตัวกลับมาแขนตึง หายใจออกดึงเท้าซ้ายกลับเข้ามาใกล้ตัวช้าๆ เอาบล็อกออกไปก่อนนะคะ กลับมาค่ะ อยู่ในท่า downward facing dog ทิ้งศีรษะไปสบายๆ ห้ารอบลมหายใจนับหนึ่ง สอง สาม สี ห้า วางเข่าลงไปค่ะ นั่งทับส้นเท้านะคะ มือวางที่หัวเข่า มือซ้ายแตะที่อก มือขวาแตะที่ท้อง ห้ารอบลมหายใจเหมือนตอนเริ่มต้นเลยนะคะ หายใจเข้าค่ะ ท้องพองสบาย หายใจออก ท้องยุบลง อกยุบ หายใจออก ท้องยุบลง อกยุบตาม สังเกตการหายใจของเรา สังเกตการเต้นของหัวใจของเรานะคะ ให้เรารู้สึกว่าหัวใจของเราเต้นกลับมาช้าลงเป็นปกติ เหมือนเดิมช้าๆครบห้ารอบลมหายใจแล้ววางมือลงค่ะ ลืมตาขึ้นช้าๆค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสาวๆสำหรับวิดีโอที่จบไป หวังว่าสาวๆนะคะจะชอบท่าhanumansanaนะคะที่ได้ทำการยืดขาเนาะและเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันในวิดีโอนะคะหน้าเป็นวิดีโอสุดท้ายแล้วของซีรีส์โยคะ Mindfulness ค่ะ ขอบคุณที่รับชมแล้วก็ฝึกด้วยกันนะคะวันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ